ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยตั้งเจ้าคุณประสารเป็นเลขาธิการอีกวาระหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้จัดงานวันมหาสังฆประชาปิติครบ สิบแปด ปีที่ได้มาซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทั้งนี้เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับชาวพุทธทั่วประเทศเรียกร้องให้มีกระทรวงพระพุทธศาสนาในประเทศไทยครั้งนั้นมีการรวมตัวกันของพระสงฆ์และชาวพุทธครั้งยิ่งใหญ่บริเวณหน้ารัฐสภาถนนอู่ทองในแต่ท้ายสุดก็ได้มาซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในปัจจุบันในงานวันมหาสังฆประชาปิติดังกล่าวพระธรรมกิตติเมธีกรรมการมหาเถรสมาคมประธานกรรมการบริหารศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้มอบคำสั่งแต่งตั้งพระเมธีธรรมาจารย์หรือเจ้าคุณประสารดำรงตำแหน่งเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยอีกวาระหนึ่งศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่วัดราชาธิวาสวิหารเขตดุสิตกรุงเทพมหานครมีภารกิจสำคัญในการพิทักษ์ปกป้องและคุ้มครองพระพุทธศาสนา